อุ้ยเยอะไปเอา เอาช่วยมาตักออก <laughs> เนี่ย แล้วพอเสร็จปุ๊บเขาก็หั่นเลย น้ำจืดนะคน นี่อุ้ยมีไข่จริงๆอุ้ย ใช้มือเนาะ ว่าแบบกุ้งสดอ่ะเข้าอ่ะ กุ้งสดกับส้มตำคือที่สุดแล้ว อันนี้ตำยายเพลิงของแท้นะครับ พอดีช่างทำบ้านครับคนดูใจเย็นเนาะไม่ได้ASMRต้องแบบรอช่างทำบ้านไม่เป็นไร รอได้ สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่องขันตินะครับคลิปนี้เปิดแปลกๆเพราะว่าติจะมากินตำยายเพลิงครับนี่คือตำยายเพลิงที่ติสั่งมาจากอำนาจเจริญนะครับกล่องนี้นะครับ119 บาทไม่รวมส่งถ้ารวมส่งด้วยก็169 บาทเขาจะห่อใส่กล่องมาแบบนี้นะครับอันนี้ติเอาไปแช่เย็นมาเนาะโหสีน้ำจึงๆแดงเลยครับเราต้องทำการแฮกถุงครับ นี่ด้านหลังของตีนะครับจะเป็นสวนต้นสับปะรดสีนะครับทุกคนก็ <laughs> แฮกถุงนี้เลยอ่ะเราจะเทใส่จานอ่ะแล้วเราจะเทใส่ถ้วยอีกทำไมอ๋อ จ้าจะดาโอ้โห โอ้เผ็ดไหมเนี่ยคือมันมีความแบบเหมือนมันเป็นมะกอสุกเลยอ่ะมันไม่ใช่มะกอแบบดิบๆนะอ่ะเดี๋ยวเราชิมกันนะครับแล้วเดี๋ยวเราค่อยไปทำจานยักษ์กันทุกคนมาชิ้นนี้ก่อนเลยนะ มันจะมีความหวานขึ้นมาแล้วก็เผ็ดตามแบบตามกันเลยเป็นเผ็ดหวาน เค็มนิดๆนะครับแต่ว่ารสชาตินะครับเอาจริงๆอ่ะ ต้องมีกับแก้มอ่ะครับ ตัวนี้ครับ ลงไปลงไป อันนี้คือตำยายเพลิงเวอร์ชันใส่ กุ้งสดสะดุ้งนะครับ จริง มันก็เป็นของแก้มตำยายเพลิงทำยังไงไปดูพริกแห้งครับ อ่ะลืมต้องคั่วก่อน มาแล้วจ้าเจ๊ไฝจ้า หมดไม่เหลือตำละ โอเคได้แล้ว ว้าว เหนื่อยไม่ตำละ แต่ต้องกิน เหนื่อย ไม่ได้ตำครับไปปั่นมามะเขือเทศครับ เฮ้ย น้ำตาแตก ตาลปี๊บ ชอบหวานใส่เยอะ <laughs> ใส่หมดไปเลยจ้า นี่นัวนัวกับกินทั้งหมู่บ้าน น้ำปลาร้า เหลือไว้นิดหนึ่งให้คุณแม่เอาไว้ตำน้ำพริกกิน หวานเค็มแต่ยังเค็มไม่พอน้ำปลาครับ เขาต้องใส่น้ำปลาให้มีความหอมขึ้นมา นี่เดี๋ยวส่วนผงนัวไม่ต้องห่วงจ้ะที่หลังเนาะ นี่ โหลูกใหญ่มากเอาหมดเลยหมดทั้งสวนเลย แล้วอุ้ย ลูกมันใหญ่เกินที่บีบอะแก เปรี้ยวจี๊ดได้
เอาไปแช่ตู้เย็นเก็บได้
ที่เหลือแม่เอาไปแล้วกันมะนาวแพงจบ ไม่เป็นไรทุกคนมันน่าจะเปรี้ยวแล้วล่ะเสียรมอุ้ยแต่แบบละลายที่เป็นของประเทศไทยแบบชัวร์ๆตำยายเพลิงครับ อ้าวทำไมไม่ออกแบบที่ไอคิดล่ะ อุ้ยเยอะไปครับ เอาช่วยมาตักออก <laughs> มันเยอะไปแกแล้วตอนเทเนาะก็แบบ เพลินไปหน่อย sorry น้อย คนครับ มะกอไปจ้าลูกละ10 บาทจ้าที่เขาหั่นนะครับทุกคนเขาจะหั่นแบบนี้ครับ นี่หั่นเป็นแบบว่าเป็นแบบท่อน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 เนี่ย น่าจะเฉาะยาวแบบนี้เป็นท่อนท่อนนี้ก่อน เนี่ย แล้วพอเสร็จปุ๊บเขาก็หั่นเลย โอ้ยใช่อย่างนี้เลยนี่เหมือนแล้วเหมือนกี่โมง <laughs> เสร็จแล้วมะกอสับเย็นๆกรุบๆใส่จ้ะ นี่ไปด้วย มีน้ำแข็งติดไปด้วย คือมันเยอะมากอะเยอะแบบมากๆเลยนะ น้ำเจอน้ำไหล น้ำเยอะเกิน ทุกคนหอยแครงดองครับอันนี้ติ๊กก็สั่งมาใน TikTok ก็แหละเดี๋ยวเราจะเอามาโรยกินกับตำยายเพลิงของเราน้ำตำยายเพลิงของเราล้นมาก โอ้ย ดูขาวสะอาดเขาบอกว่าเป็นหอยแบบว่าหอยเสียบดองซีอิ๊วทุกคนดู อุ้ยทุกคน ดูแบบเหมือนหอยคือหอยที่ทะเลอะ ทุกคนมันเป็นแบบเส้นๆอุ้ยอุ้ยอุ้ยมาเป็นตัวอย่างนี้เลย เป็นปูดองแบบปูนาทุกคนไอ้ นี่เขาบอกว่าแบบมีเป็นแบบปูคงปูไข่ด้วยนะนี่จะเป็นปูนาดองนะ นี่ทุกคน นี่อุ้ยมีไข่จริงๆอุ้ยดู มีไข่จริงๆแกน่ากินมากและนี่คือตำยายเพลิงชามยักษ์ที่มีกับแก้มเยอะมากไม่ว่าจะเป็นปู ที่เป็นไข่แบบนี้ซึ่งเป็นปูนาดองนะครับอุ้ย นี่แก เป็นหอยแครงดองครับน่ากินมากหอยตลับ ตลับจริงๆตลับนิดนึง <laughs> แล้วก็อันนี้ครับเขาเรียกว่าหอยกระสือไม่ใช่ หอยลากไส้ไม่ใช่หอยอะไร
หอยลาก
หอยราก <laughs> ไม่รอช้ามาเริ่มกันเลย นี่ครับ ใกล้ ราดแบบนี้ใครชอบกินส้มตำนะครับกดไลค์คลิปนี้นะครับแล้วก็คอมเมนต์มาหน่อยนะครับว่าชอบกินส้มตำพริกกี่เม็ดส่วนตัวติชอบ 1-2 เม็ดเท่านั้นครับมาทุกคนเราราดแล้วคำแรกขอเปิดด้วยการชิม เบิ้งทั้งพริกทั้งเครื่องต้องครบแบบนี้ มีความเค็มๆหวานๆโอ้เผ็ดด้วยนะเผ็ดตามแซ่บอะ เปรี้ยวๆเปรี้ยวตามมา อร่อยมาก มันกรอบๆ อุ้ย มีความแบบ หวานๆเค็มๆถ้ากินข้าววันนี้น่าจะเข้า เข้ามากตัวใหญ่มากทุกคน เข้ากันกับน้ำตำมาก อ๋อ การนี้เหรอ ทุกคนดู นี่เป็นแบบนี้เลยกินได้ทั้งอันปะเนี่ย ตรงรากมันกรุบๆอ่ะ เค็มๆหวานๆ ต่อไปครับ หอยตรงนี้เขาเรียกว่าอะไรนะหอยตลับ มันเล็กมากแกเดี๋ยวให้กล้องโฟกัสไปใกล้ๆเลยนะทุกคนดู มันมีทรายด้วยโอ้แต่อ้วนหวาน หวานหวานหวานอุ้ยหวานแต่แบบต้องมานะแกะนะ เดี๋ยวรวมเนื้อเลยดีกว่าทุกคนมา ASMR รวมเนื้อรวมเนื้อแกะเนื้อรวมคือเนื้อเขานะครับไม่รู้มันก่อนถ้ากินบทเนี้ยจะอิ่มกี่โมง <laughs> ไปครับนี่ตรงนี้ครับ กับน้ำของเขา มันมีความสักๆเลยแต่ว่าตัวเนื้อมันหวานมากเลยอ่ะ ใช้มือเนาะ ว่าแบบกุ้งสดอ่ะเข้าอ่ะ กุ้งสดกับส้มตำคือที่สุดแล้ว อันนี้ตำยายเพลิงของแท้นะครับเอามาผสมกับของตึก ปูครับ ตัวใหญ่ อันนี้ปูตัวผู้นะ ใกล้ๆครับ ไข่เยอะมาก โคตรมันอ่ะ ดีปูดีมาก ทุกคนดูดิไข่แบบเยอะมาก เยอะมาก มัน หวานเค็มหอมโอเค ฉันแบบว่า โซนแรกมาก ปูช่ำ เริ่มมีความเปรี้ยวๆขึ้นมา ใช่ แซ่บมาก หอยทุกคน รวมมิตรกันเถอะครับทุกคนมารวมมิตรกัน ปูครับ นี่ ตำยายเพลิงครับ ปูครับ เค็มเผ็ดหวาน อันจาอันยอง วาย ไม่เป็นไรปล่อยหรอก พอดีช่างทำบ้านครับคนดูใจเย็นเนาะไม่ได้ASMRต้องแบบรอช่างทำบ้านเสร็จก่อนนะทุกคน
เดี๋ยวผมทิ้งก่อนก็ได้ปะ
ไม่เป็นไร รอได้
อ่ะ
เป็นยังไงกันบ้างครับทุกคนกับการกินตำยายเพลิงทุกคนครับสูตรนี้นะครับไปทำกันได้นะเอาตรงๆนะถ้ามะนาวเพิ่มอีกหน่อยนะเพราะว่าแม่งกมะนาวแพงก็เลยแบบว่าเปรี้ยวน้อยไปหน่อยแต่ว่าส่วนตัวนะครับความเผ็ดความเค็มความหวานเข้ากันลงตัวครับอร่อยมากก็มีความกรุบๆนะครับทุกคนนี่ แล้วก็หอยทั้งหมดนะครับติชอบหอยแครงที่สุดลองมาก็เป็นปูครับส่วนอันนี้นะครับก็อร่อยนะครับกรุบๆนะแต่อันนี้เล็ก <laughs> เล็กไปหน่อยนะครับทุกคนสำหรับคนที่แบบว่าเพลินๆนะคลิปนี้ลาไปก่อนแล้วเจอกันคลิปหน้าอยากให้ได้กินคลิปแซ่บๆอะไรอีกนะครับคอมเมนต์กันมาได้เลยคลิปนี้ขอบคุณครับฝากติดตามด้วยครับ